ต่อกันที่หนุ่มหล่อเสียงดีค่ะ ที่ช่วงนี้ก็เรียกว่างานลุมซะเหลือเกินนะคะสำหรับน้องบิวกิ้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวกำลังเรียกว่าถ่ายหนังอยู่ค่ะ กับเรื่อง The Chinese Family นั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอยังเตรียมที่จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตอีกด้วย เออ แต่ถึงแม้ว่างานจะลุมแน่นขนาดไหนนะคะ จะยุ่งมากแบบโหไม่มีคิวจะทำอะไรเลยนอกจากงาน แต่เมื่อน้องพีพีค่ะ เขาโทรหานะคะ เพื่อที่จะขอสลับรถใช้นะคนนี้ก็เลยแบบจัดการให้ทันทีค่ะ แต่ก็อย่างที่ทราบกันดี น้องบิวกิ้นเนี่ยเป็นคนที่โหรักรถห่วงรถมากๆ ห่วงจริงๆนะทุกคนค่ะ แต่ก็ยอมเต็มใจค่ะ ที่จะนำรถพอร์ชของตัวเองนะคะ ไปให้พีพียืมขับ ส่วนน้องพีพีเนี่ยก็เอารถแสนรักของตัวเองค่ะแอสตันมาตินเนี่ยมาให้อีกฝ่ายขับรอเล่นๆนี่เออแล้วราคารถนี่บอกเลยนะจ๊ะ ไม่ธรรมดา เออ แต่จะเป็นเพราะอะไรน้องบิวกิ้นถึงได้ปล่อยตัว โอ้ย ปล่อยใจ เอ้ยไม่ใช่สิ ปล่อยรถแสนรักให้กับน้องพีพี เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากตื่นเต้นเป็นอีกหนึ่งงานที่ตื่นเต้นที่สุดแบบในปีนี้เลยครับ
แขกแขกรับเชิญแขกรับเชิญจุก
มากมายครับมากมายสามสามสิบกว่าชีวิต
ๆมีคนที่เรา มีคนที่เราคาดหวังไหมมีคนที่เราคาดหวังไหมมีคน
อะไรนะฮะ
คนที่เราคาดหวัง
ที่เราคาดหวังไหม
เขามาอยู่แล้ว
อ่าในคอนเสิร์ต
ผมก็อยากให้เขามาแต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเขาอ่ะอยากจะมาหรือเปล่า
อ้าว
อ่า
ตัวเขายังไม่อยู่เมืองไทยเลยตอนเนี้ยเปล่าบ้าผมพูดลอยๆนะเนี่ย
เออ
ก็คิดว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างด้วยด้วยคอนเซปต์อะไรเงี้ยพอเราไปแตกเป็น visual แตกเป็นโชว์หรือแม้กระทั่งการทำ arrangement ต่างๆอะไรเงี้ยทุกๆ element อะไรเงี้ยจริงๆแล้วเราเราใส่ใจแล้วเราเราเราตั้งใจอยากจะทำให้มันเป็นโชว์ที่เล่าเรื่องราวของ Billkin Tempo ออกมาให้ดีที่สุดอะไรเงี้ย
เห็นรถกันช้าคือยังไงกัน
เฮ้ยผมไม่ได้เป็นคนร้องขอนะเขาเป็นคน
เออ
เขามาเขามาวิงวอนเองเห
อยาก
งอนเหรอ
รอ
เขาโทรมาไม่ได้ไม่ไม่ได้เชิงวิงวอนเขาก็แค่บอกว่าเออเอารถมาเปลี่ยนให้หน่อยอะไรเงี้ยเราไม่มีคนหวงของกันแล้วไง
อ้อนวอนเลยเหรอ เออ เออ
ใครอยากจะใช้เราก็เอาก็ได้อะไรเงี้ย
มันหรือว่าเรายอมเขาตลอด
เฮ้ยผมยอมคนอยู่แล้วผมยอมทุกคนแหละใช่ผมเป็นคนอ่อนน้อมแล้วก็สู้คนให้เป็นนะก็ขับไปได้สักพักหนึ่งแล้วสักอ่าหลายวันแล้วแต่ว่าก็ช่วงที่เขาต่างประเทศผมก็ไม่รู้ว่ารถผมอยู่ไหนอยู่บ้านก็อยู่บ้านเขาแหละแต่พีพีเขาเป็นคนที่เขาเป็นคนที่รักรถอยู่แล้วดูแลของแล้วเราก็ไม่ไม่ต้องห่วงอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนที่รับผิดชอบผมไว้ใจเขาอยู่แล้วฮะไว้ใจมาก
เออ
แล้วแล้วรถเขาที่อยู่อยู่ที่เราเป็นไงบ้าง
อยู่ที่บ้านครับใช่อยู่ที่บ้าน
เออเป็นไงมีโอกาสได้ใช้ไหม
ก็มีขับมาที่แฟนไซน์ทีหนึ่งวันเดียวครับแต่ผมไม่กล้าผมไม่กล้าขับหรอกรถรถพีพีเขาแพงนะรถเขาแพงผมไม่ผมไม่กล้าขับรถแพงผมกลัว
ใช่เหรอ
ผมไม่มีปัญญารับผิดชอบ
อืมเอาจริงเวอ นะเวอร์นะ <laughs> ผมนี่เป็นยารับผิดชอบเออหมั่นไส้น่ารักจริงๆนะคะสำหรับคู่นี้อย่างที่บอกกันไปว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เรียกว่าเติบโตมาด้วยกันแล้วก็ณวันนี้ชีวิตก็เรียกว่าประสบความสำเร็จจนมีบ้านมีรถที่โอ้โหราคาขนาดนี้นะแม่นะเราต้องทำบุญกันอีกกี่ชาติก็ไม่รู้
อื ม
<laughs> เราต้องเกิดกันอีกกี่ชาติเราถึงจะมีรถแบบนี้ใช้นี่แต่เขาก็บอกแล้วค่ะทุกคนค่ะว่าก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วก็ทั้งคู่ก็เป็นคนที่รักรถเหมือนกันด้วยแต่จริงๆน้องบิวกิ้นเนี่ยเป็นคนที่แบบอุ๊ยรถเปิดอะไรอย่างงี้ไม่ได้เลยนะขนมขนมคือไม่เอามาทานนะจ๊ะแต่ว่า <laughs> พอน้องพีพีขึ้นมามาทงมาทานก็มีการแบบเออเตือนกันเบาๆเล็กๆน้อยๆว่าเอออย่าทำเปื้อนนะได้ๆได้แค่นั้นแหละเสียงอ่อนเสียงหวานแล้วคิดดูว่าถ้าพีพีหันมาแล้ว <laughs> อย่างนี้ทำไงแม่ก็ต้องหยุดหรือเปล่า
อ่า ให้ทานต่อไงใช่ไหม <laughs> ไม่ได้เหรอ
<laughs> ให้ทัน <laughs> ชอบตรงนี้เออเขาก็มีขับรถไปที่แฟนซายของน้องนะคะน่ารักมากเลยทีเดียวส่วนคอนเสิร์ต ไม่ต้องพูดก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์กันดีกว่าแม่ว่าแบบโหจะขนาดไหนก็มีเวลาเตรียมตัวกันอีกประมาณนึงอะแต่ว่าสำหรับตัวของน้องแล้วพี่เชื่อว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะอีกแป๊บเดียวนะก็ใกล้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นรอติดตามผลงานของน้องกันแล้วก็กดบัตรวันพรุ่งนี้แล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋า เออสิบโมงค่ะตื่นกันหรือยังพรุ่งนี้วันหยุดด้วย โอ้
อ๋อ
พรุ่งนี้วันฝากด้วยนะคะคือฝากกดด้วยได้ไหม
ฝากกดด้วย
<laughs> เน็ตไม่แรง <laughs> เน็ตไม่แรงเนาะเออไงก็เอาใจช่วยทุกๆคนด้วยนะคะขอให้กดบัตรของน้องกันให้ได้จะได้ไปดูความฟินความน่าหืมกินอีกแล้วเมื่อกี้ท้องร้องได้ยินปะ <laughs> เมื่อกี้ท้องร้องนะคะทุกคนค่ะเออก็จะได้เห็นภาพความประทับใจแบบนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้นะขอให้กดบัตรกันให้ได้